วันนี้ค่ะคุยกับทางด้านของคุณประกิตเหล่าบุญเจริญนะคะกรรมการบริหารของบริษัทแอปพลิแคดจำกัดมหาชนหรือว่าแอป APP นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณประกิตคะขออนุญาตค่ะจริงๆแล้วก็แบบมีโอกาสได้ทำข่าวของแอปอยู่บ้างแต่ว่าพอมาหลังๆเนี่ยเห็นว่ามีการเติบโตของธุรกิจที่น่าสนใจเลยขออนุญาตให้เข้ารายการมาบอกนักลงทุนด้วยตัวเองเลยดีกว่านะคะ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นนะคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าโครงสร้างบริษัทเราเป็นยังไงแล้วก็เราทำงานที่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเหรอคะ
ยินดีครับ ครับจริงๆก็ถ้าย้อนไปเลย 30 ปีนะฮะก็เราเริ่มมาจากทางซอฟต์แวร์ในเรื่องของการออกแบบเป็นหลักนะครับ
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็ ในปี 97 ก็เป็น movement ที่สำคัญก็คือเราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายของตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ออกแบบทางด้าน3มิติซึ่งยุคนั้นเนี่ยยังใหม่มากนะครับบ้านเรานี่คือยังไม่รู้จักเลย
โอ้ใหม่มาก
นะครับนะฮะแล้วก็เราก็ดำเนินการ
ค่ะ
จัดจำหน่ายในตัวซอฟต์แวร์ของตัว SolidWorks นะครับที่เป็น 3D Design ซอฟต์แวร์นะครับนะตั้งแต่วันนั้นขึ้นมาแล้วก็มีการเจริญเติบโตมาตลอด ครับ
อือฮึ
ในระหว่างทางเราก็ได้มีการ add ในเรื่องของธุรกิจเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นหลังจาก 3D โมเดลที่ออกแบบแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีตัวเครื่อง 3D Printing ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกเครื่อง Rapid Prototype นะครับก็คือเอาไว้ทำต้นแบบอย่างเดียวนะครับแต่มาเมื่อสัก10กว่าปีที่หลัง10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็น
ค่ะ อ๋อ อืม
3D Printing เพราะว่าแนวโน้มเนี่ยก็คือมันจะนำมาใช้ในการผลิตละมันไม่ใช่ทำ prototype อย่างเดียวละ
อืม
นะครับ
โอเคค่ะ
นะฮะแล้วก็ในเทรนด์ที่ผ่านมาจริงๆอีกเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของระบบการผลิตที่เป็นเรื่องของ advanced manufacturing นะครับก็คือจะต้องมีการนำ
อือฮึ
robotics มีการนำ automation มาใช้ เราก็เริ่มที่จะ movement เข้ามาในตลาดนี้นะครับนะเราก็ได้นำเอาหุ่นยนต์ที่ใช้ใน โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยครับ มาจัดจำหน่ายนะครับแล้วก็ให้บริการติดตั้งนะครับ commissioning ให้กับลูกค้าครับ
ค่ะ
นะจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะครับ
ค่ะขออนุญาตขยายความเรื่องของ 3D Printing ณวันนี้ก่อนละกันค่ะงานที่นำไปใช้ที่เราปัจจุบันนี้เลยค่ะที่แบบใช้กันเยอะๆลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมาจากธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมอะไรเหรอคะ
เบอร์หนึ่งยังเป็น automotive อยู่ครับ นะครับ
อ๋อ
เบอร์หนึ่งยังเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่นะครับจริงๆต่อเนื่องยาวนานครับตั้งแต่ยุคแรกๆเลยคือทำต้นแบบอย่างเดียว
ค่ะ อือหือ
นะครับแต่หลังๆตอนนี้ก็คือใช้ในการผลิตจริงแล้วครับ
อือหือใช้ในการผลิตจริงเดี๋ยวก่อนนะคะไม่ค่อยเข้าใจวิธีการเท่าไหร่คือใช้ในการผลิตจริงคือนำ 3D Printing นั้นมาเป็นชิ้นส่วนหนึ่งในด้านของ automotive เลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ผลิตชิ้นส่วนเลยครับผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เลย
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าก็จะเป็น scope ที่ยังไม่กว้างมากเพราะว่ามันยังมีข้อจำกัดในเรื่องของ
อื ม
material เรื่องของเวลาระยะเวลาในการผลิตซึ่งผู้ที่เขาพัฒนาเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยนะฮะเขาก็พยายาม
อืม
break through นะฮะก็หมายถึงว่าแต่ก่อนเนี่ย ผลิตชิ้นหนึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสัก20 ชั่วโมง30 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ
อืม
นะฮะมันก็เลยทำให้จะนำมาผลิตก็ยากเพราะว่าชิ้นหนึ่งกว่าจะได้โอ้โหเป็นวันๆเลยคงลำบากแต่เดี๋ยวนี้เขาว่ากันหลักเป็นนาทีนะครับก็หมายถึงว่าเริ่มมีการเอามาเทียบกันแล้วเครื่อง
อืม ค่ะ
3D Printing เอามาปริ้นชิ้นงานที่เป็นโพลิเมอร์เป็นพลาสติกเนี่ยนะครับนะเอามาใช้เนี่ยนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเราจะใช้เครื่องฉีดพลาสติก
อืม อือหือ
นะฮะตอนนี้เขาก็เริ่มมีเอา benchmark กันว่าโอเค 3D Printing เครื่องนึงเนี่ยนะครับเทียบกับเครื่องฉีดพลาสติกเนี่ยนะครับใครจะเร็วกว่ากันมากน้อยขนาดไหน
โอ้โห
เนี่ยมีเริ่มทำแล้วแล้วก็ ผลปรากฏก็คือน่าสนใจมากว่าถ้า cost ลงทุนที่เท่ากันเนี่ยนะ 3D Printing เนี่ยประหยัดกว่าครึ่งหนึ่งนะครับในการที่จะใช้เครื่องฉีดพลาสติกนะครับแต่อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยคือเป็นเงื่อนไขด้วยนะฮะคือไม่ได้ว่าทุกเงื่อนไขที่
อือหือ ค่ะ
3D Printing จะชนะเครื่องฉีดพลาสติกนะครับเครื่องฉีดพลาสติกเองก็ยังมี
อือหือ
advantage แล้วก็ยังมีข้อจำกัดน้อยกว่า 3D Printing เยอะ
ค่ะด้าน Quality ล่ะคะชิ้นงานที่ออกมาทางด้านของ 3D Printing เนี่ยเราพอจะเทียบได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะคะถ้าแบบเห็นภาพเป็นอย่างนั้นเพราะว่าความเร็วมันเริ่มใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยมันต้องมองที่ Quality แหละ
ครับ ครับถ้าพูดถึงในแง่ของตัวชิ้นงานสุดท้ายเลยนะฮะ end use part นะครับไม่แตกต่างครับนะสามารถใช้งานได้เลยเทียบคือaccuracy
อืม อืม
เนี่ยอยู่ในระดับไมครอนเทียบเท่ากับการผลิตด้วยเครื่องฉีดพลาสติกได้เลย
โอเค
ครับผม
อ่ะโอเคคราวนี้ค่ะแนนมองเรื่องของ automotive เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบ high volume ซึ่งเวลาทำ high volume มันก็อาจจะมีข้อดีอีกแบบหนึ่งแต่ที่แนนสัมภาษณ์มาคร่าวๆคือทางด้านของแอปเองเริ่มจะทำ low volume production ซึ่งตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้ตัวของ margin น่ะอาจจะทำได้ดีกว่า ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ดีเลยฮะเพราะมันเป็นเทรนด์ครับนะถ้าเราสังเกตดูเนี่ยนะฮะรถยนต์เนี่ยนะครับตั้งแต่ยุค
อืม
20-30 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับแต่ก่อน
อืม
เปลี่ยนโมเดลทีเนี่ยโอ้โหใช้เวลากันเป็นปีๆ
โอ้โหค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหเปลี่ยนโมเดลเนี่ยบางทีบางรุ่นบางคันผลิตไม่กี่หมื่นคันเองก็ต้อง minor change แล้วก็จะต้องมีการ
อ่า
redesign แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใช้
อ่า
mass production แบบเดิมๆเนี่ยนะครับ cost จะสูงมากเพราะว่า ผมยกตัวอย่างเหมือนเดิมแล้วกันเรื่องของเครื่องฉีดพลาสติกเนี่ยนะ
อืม
process ของมันเนี่ยก็คือถ้าเราจะผลิตด้วยการฉีดพลาสติกเนี่ยนะฮะ เราต้องทำแม่พิมพ์
อืม
นะครับเราอยากจะผลิตชิ้นส่วนหน้าตายังไงเราต้องทำแม่พิมพ์ขึ้นมาก่อนซึ่ง cost ที่ต้องทำแม่พิมพ์เนี่ย บางชิ้นงานเนี่ยก็ว่ากันเป็นล้านเลย
อ่าค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น initial cost ตั้งต้นเนี่ยบอก1 ล้านบาทเนี่ยเราจะผลิตชิ้นงานสักหมื่นชิ้นเนี่ยนะแม้ว่า material มันจะถูกขนาดไหนก็แล้วแต่แต่ว่าไอ้ initial cost มันแพงมากพอไปหารเฉลี่ยกับชิ้นงานแล้วมันก็ยังแพงอยู่ดีฮะ
อืม อือหือ
แต่ในกระบวนการของ 3D Printing เนี่ยมันไม่ต้องการ นะครับมันสร้างชิ้นงานจาก
อืม
3D data นะครับขึ้นมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องการตัวแม่พิมพ์
อืมอ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน support เรื่อง cost ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะจริงๆก็คือก็หมายถึงว่าตัวเนี่ยไอตัวที่มันยังเป็น
โอเค
limit ของตัว 3D printing เนี่ยก็คือเรื่องของmaterial ที่ยังเรียกว่า เขาเรียกว่า category มันยังน้อยกว่าการผลิตด้วยพลาสติกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่แต่ว่าทุกวันนี้เขาก็จะมี
ค่ะ
research ในตัว material ขึ้นมาเพิ่มขึ้นใหม่ๆทุกวันแล้วก็เอามา benchmark กับว่าโอเคเฮ้ยถ้าเกิดชิ้นงานชิ้นนี้ถ้าเกิดอยู่ในรถเป็นชิ้นงาน interior ใช้ได้
อือหือ
แต่ถ้าเกิดไปอยู่ในตัวเครื่องยนต์เงี้ยมันทนไม่ได้นะฮะวันนี้อีกวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีresearch ใหม่ๆมาบอกเฮ้ยคุณผมมี material ตัวใหม่มาแล้วใช้ 3D printing แล้วคุณสามารถที่จะใส่เข้าไปในเครื่องยนต์ได้เลยอย่างนี้เป็นต้นคือถ้า break through ตรงนี้ได้เนี่ยนะครับการผลิตด้วย
อ่า ค่ะ
3D printing ยังไงก็มาแน่นอน
ดังนั้นนั่นเห็นเลยอะว่าเนี่ยคือธุรกิจที่มีโอกาสการ growth ค่อนข้างที่จะสูงมากเพราะมันอยู่ในระหว่าง process ที่สามารถขยับ gap ขึ้นไปได้อีกมากๆเลยแล้วแนนเชื่อว่าไม่ใช่แค่ธุรกิจที่เกี่ยวกับยานยนต์เท่านั้นแต่นวัตกรรมนี้มันอาจจะสามารถใช้ในธุรกิจอื่นๆได้อีกมากขอเจาะไปที่ตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือการแพทย์ดีกว่า การแพทย์นี่ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะวิธีการมันคือยังไงล่ะคะ
ครับ ครับ ครับใช่เลยครับก็คืออย่างนี้ฮะจริงๆตัว 3D printing มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ automotive ฮะจริงๆมันคือเป็นการนำเอางานออกแบบที่เป็น 3D เนี่ยนะครับเอามาแปลงให้มันเป็นชิ้นงานเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใดๆก็แล้วแต่ที่จะต้องนำเอางาน
อืม อืม
3D design เนี่ยออกมาเป็นชิ้นงานจริงได้เนี่ยนะครับมันต้องการหมดแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการแพทย์อย่างที่บอก นะครับการแพทย์จริงๆเนี่ย
ค่ะ
หลายมิติมากเพราะว่าของเราเองจริงๆก็ เพิ่งประสบความสำเร็จเมื่อปีที่แล้วนะครับในการที่จะ
อืม
นำเอาตัว 3D Printing เนี่ยนะครับไปนำเสนอให้กับทาง โรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับโรงพยาบาลเลิศศิลป์นี่เขาทำศูนย์นะฮะให้เขาทำศูนย์
อืม
3D Medical Hub นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะนำเอาเทคโนโลยีหลายๆอย่างเนี่ยนะครับเอามาประกอบกันเพื่อที่จะใช้
ค่ะ
support นะครับนะ ในแง่ของการแพทย์เนี่ยหลากหลายเลยครับตั้งแต่ การดีไซน์นะครับก็คือทุกวันนี้เวลาหมอจะผ่าตัดเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องมีการออกแบบเครื่องมือก่อน นะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะการออกแบบเครื่องมือว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราผ่าเราเปิดแผลออกมาแล้วครับเราจะดามกระดูกเนี่ยนะครับเครื่องมือจะต้องเป็นยังไงนะฮะ
อืม อืม
ที่ผ่านมาเรามี CT scan นะครับเราสามารถที่จะดึงเอา
ค่ะ
3D data มาได้แต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่ทางเทคนิคการแพทย์เขาก็ยังจะต้องมา provide ไอ้ tooling หน้างานอยู่ดีจะประเมินแต่ว่า
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับ ในแง่ของการแพทย์เนี่ยเขาสามารถที่จะดึงเอา 3D data จากการสแกนมาได้อย่างเช่นกระดูกที่หักเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเอามาเป็น
อืม
Data ก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็ดีไซน์เครื่องมือเลยแล้วก็ printing ตัวอุปกรณ์ดามเข้าไปได้เลยนะครับหรืออุปกรณ์ช่วยในการดามนะครับก่อนหน้าที่จะเริ่มเปิดแผลด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืม
นะครับนะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งมุมอีกมุมหนึ่งเลยก็คือที่ใช้กันเยอะก็คือโรงเรียนการแพทย์นะครับตัว 3D Printing ที่โดยเฉพาะที่
อือหือ
ตัวที่ APPLICAD เรามีจำหน่ายอยู่นะครับเราสามารถที่จะปริ้น
ค่ะ
ลักษณะเนื้อเยื่อจำลองได้
อืม
เนื้อเยื่อจำลองก็หมายถึงว่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เราอาจจะปริ้นแขนนะที่มี สภาพของผิวหนังหรือตัวเนื้อเนี่ยนะครับให้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุดเพื่อที่จะอะไรฮะเพื่อที่จะเอามา ให้นักเรียนแพทย์เนี่ยนะครับ
อือหือ
ได้ทดลองในการทำการผ่าตัดจริง
ค่ะ
เสมือนจริงนะครับนะในกรณีที่ผมก็ไม่แน่ใจอาจารย์ใหญ่อาจจะขาดแคลนหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะฮะหรือแม้กระทั่งปริ้นชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นส่วนทดแทนเลยอย่างเช่น
อวัยวะเทียมเหรอคะ
อย่างนี้ฮะ เอาที่ใช้เยอะๆก่อนเลยนะฮะ
อืม
ชิ้นส่วนกะโหลก ที่เมืองนอกเนี่ยเยอะมากนะครับประเภทแบบเฮ้ยไปประสบอุบัติเหตุมาแล้วกะโหลกเสียรูปแตกอะไรเงี้ยนะฮะบางส่วนนะครับก็
ค่ะ
ในจริงๆบ้านเราผมว่าก็เคยได้ยินว่ามีพยายามมีเคสที่ จะทำแล้วเหมือนกันก็คือเราเอา
อืม
CT สแกนเนี่ยนะ MRI อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสแกนเอา
อืม
Data ของตัวกะโหลกที่เสียหายขึ้นมาเสร็จแล้วก็ดีไซน์ชิ้นส่วนทดแทนลงไปว่าโอเค ชิ้นไหนแตกแตกลักษณะไหนยังไงนะครับแล้วก็ถ้าจะเป็นวัสดุที่จะเป็นไทเทเนียมเพราะว่ามันจะต้องเป็นวัสดุที่ร่างกายยอมรับได้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็นั่นปริ้นออกมาเสร็จแล้วก็ทำการผ่าตัดเปิดกะโหลกออกมาครับเอาส่วนที่แตกหักเสียหายออกแล้วก็เอาชิ้นส่วนที่ผลิตด้วย
อืม
3D Printing เนี่ยเอาไปเสริมแทน
อือหือ
อย่างเป็นต้น
โอเคคราวนี้
ครับ
เห็นภาพค่ะว่ามันขยายไปได้อีกหลายๆธุรกิจแล้วก็แม้แต่ตัวของยานยนต์กับการแพทย์เองที่อาจจะเป็นตัวหลักที่วันนี้เรามาคุยกันเนี่ยก็ยังมีแกลบอีกค่อนข้างเยอะเลยแต่คราวนี้ค่ะพอมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องหุ้นนะขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องของพวก backlog กับ recurring income นิดนึงตอนนี้ backlog ของแอปอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะ
ก็น่าจะมีเท่าไหร่นะฮะ ประมาณร้อยกว่าๆครับ
โอเค
น่าจะมี100กว่าๆนะครับที่เป็น
ค่ะ
backlog ที่แน่นอนที่จะน่าจะเข้า Q3
อ่าฮะทยอยรับรู้อย่างต่อเนื่องในช่วง
นะครับ
Q3 Q4 ที่เหลือนี้ใช่ไหมคะ
ครับ 150อะไรประมาณนี้นะฮะคิดว่าน่าจะมีประมาณนั้น
โอเคแล้วเนี่ยนะไปหาข้อมูลเก่ามาไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าคือแบบมันจะเป็นเหมือน recurring income ที่เป็น subscription service อันเนี้ยตัวนี้ของแอปเรายังมีอยู่ไหมคะ
ครับก็ตอนนี้สัดส่วนของเราจะ เทียบกับ Project Base นะฮะที่เราไปทำโปรเจกต์ใหม่ๆให้กับลูกค้าเนี่ยเทียบกับ
อืม อืม
recurring ของเราเนี่ย recurring เราอยู่ที่ประมาณสัก40ณตอนนี้นะฮะน่าจะ 40% นะครับแล้วก็ที่จะเป็น
ค่ะ
Project Base เนี่ยนะครับก็คือประมาณ 60%
อือหือ
นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยนโยบายของผมเนี่ยก็คือเราพยายามที่จะแบ่งในเรื่องของ recurring ให้มัน cover นะครับเราพยายามที่จะให้มันได้อย่างน้อยสุดปีหน้าควรจะต้องมี
อือฮึ
50นะครับแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะฮะโดยที่จริงๆแล้วเรายังมีเงินทุนที่เป็น cash อยู่ว่าเราจะไปลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆเพื่อที่จะสร้างไอ้ตัวนี้ฮะ recurring เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับตัวบริษัท
โอเคค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่ทำเหมือนกันแล้วก็บอกเราในช่วงแรกก็คือตัวของ robotics ที่เป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ในด้านของอุตสาหกรรม อันนี้แนนเข้าใจถูกไหมคะว่าเป็นแบบประมาณว่าแขนกลในโรงงานแบบนี้หรือเปล่า
ครับ ศัพท์เทคนิคเลยเขาเรียก industrial robot ครับ นะ ฮะมันจะไม่ได้เป็นหุ่นยนต์เป็นตัวตัวเหมือนกับที่เราเห็นในทีวีนะฮะ
Industrial Robot ค่ะ อือฮึ
มันจะเป็นเฉพาะตัวแขนนะครับจะเห็นได้บ่อยๆก็คือในไลน์ผลิตรถยนต์ นะฮะตอนนี้ก็เราก็มีตัวนี้เราทำมาประมาณสัก
อือฮึ
2-3 ปีแล้วนะครับก็มีอัตราการเจริญเติบโตที่สูงมากเพราะว่า
ค่ะ
มันมีความต้องการเยอะมากนะครับแล้วโดยเฉพาะตัวแขนกลที่เรานำเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นแขนกลยุคใหม่ เอาไว้ support ในเรื่องของ Industrial 5.0 ก็หมายถึงว่าเป็นแขนกลที่สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้เลยนะฮะต้องแยกก่อนคือแขนกลมันมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคือถ้าจะใช้แขนกลเนี่ยเราต้องให้มันอยู่ในกรงฮะ
อือฮึ ค่ะ
จะไปอยู่รวมกับคนไม่ได้เพราะว่ามันแรงมากครับเวลามันฟาดคนทีฟาดคนตายเลยในเมืองนอกนี่มีข่าวบ่อยมากว่า คนเนี่ยถูกแขนกลทำร้ายนะครับ
อ่าฮะ
โดนฟาดเข้าไปแต่ว่าไอ้ตัวที่เรานำเข้ามาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า cobot
โคบอท
มันย่อมาจาก collaborative robot นะครับ collaborative ก็หมายถึงว่าร่วมกันทำงานร่วมกันนะเป็นหุ่นยนต์ที่คือเนี่ยเรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะหุ่นยนต์ทำงานอยู่ข้างๆได้เลย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ถ้าเขา มาโดนเราเนี่ยเขาจะหยุดเอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมัน
เพื่อ เป็น
เรียกว่ามันก็ กำจัด barrier ในเรื่องของสภาพการทำงานไม่งั้นคือเวลา
ค่ะ
แต่ก่อนจะลงพวก robot เนี่ยนะฮะโอ้คุณจะต้องลงแผนใหม่เลยคุณจะต้องทำ layout อะไรใหม่เพื่อที่จะไม่ให้คนเข้าไปได้เลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นฮะโรงงานคุณอยู่ตรงเนี้ยคุณจะทำงานตรงนี้คุณอยากจะเสริม
อืม
robot คุณเสริมได้เลย
ค่ะ แบบนี้ดูงานของแอปแล้วค่อนข้างแบบ
ครับ
volume มันเริ่มมาเยอะๆแบบเนี้ยทั้งโรงงานแล้วก็ทั้งบุคลากรเองเราต้องเตรียมทัพแบบในการขยายตัวเพื่อรองรับเรื่องพวกนี้ด้วยไหมคะ
ครับแน่นอนครับแน่นอนฮะจริงๆเอาจริงก็เราเองก็เป็นบริษัทมาก่อนการเนาะหลายๆเรื่องเราก็ทำมาก่อนล่วงหน้าอย่าง 3D Printing เราก็มา 20-30 ปีแล้วนะฮะแล้วก็เราก็หวังว่าสักวันหนึ่งมันจะบูมไอ้ collaborative robot ก็เหมือนกันเราก็คิดว่า
ค่ะ อืม
ในอนาคตเนี่ยนะจริงๆมันเป็น movement ที่เอาลูกค้าเราก็ต้อง aware เรื่องนี้ครับว่าเพราะว่าต่อไปในเรื่องของ cost ในการผลิตต่างๆในเรื่องของ แรงงานในการที่เราจะขยายกิจการเนี่ยนะจะใช้การจ้างงานเพิ่มอย่างเดียวไม่ได้แล้วอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีพวกนี้เข้ามาช่วยเสริมแรงงานให้มันมีประสิทธิภาพมาก
อืม อืม อืม
นะครับ
โอเคค่ะขยายตัวโรงงานนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่าในปีนี้มีโอกาสจะเพิ่มตัวแคปหรือว่าอะไรเพิ่มเติมขึ้นไหมคะ
ก็อยู่ในแผนครับจริงๆอยู่ในแผน นะฮะ
โอเคค่ะ
อยู่ในแผนก็คือตอนนี้เอง เราเพิ่งย้าย site ใหม่ในเรื่องของตัวโรงงานที่เรามีโรงงานชื่อ Rapid Prototype นะครับที่ทำการผลิต
อืม
อันนี้คุณแนนน่าจะถึงพูดถึงตัวนี้เนาะ
อืม ค่ะ
ก็คือเราเพิ่งย้าย site จากที่เดิมมาซึ่งเป็น shop เล็กๆนะครับตอนนี้เราก็ขยายมาแล้วก็ขยายฐานลูกค้าแล้วนะครับ
อืม
step ถัดไปก็คือเราก็กำลังพิจารณาในเรื่องของการลง capacity ในเรื่องของเพิ่มเครื่องจักรนะครับที่เป็น 3D Printing ด้วยโดยเฉพาะนะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแล้วก็
อืม โอเค
ก็ต้องวิ่งเข้าไปคุยกับลูกค้านะครับว่าโอเคตรงไหนที่เป็น demand ที่เขายังมีความต้องการสูงอยู่นะครับเราก็จะโฟกัส
อืม โอเคค่ะสุดท้ายนี้ค่ะฝากถึงนักลงทุนหน่อยค่ะมีอะไรฝากเชิญได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ครับก็อยากจะ บอกนักลงทุนทั่วไปนะครับว่าอยากจะให้ความมั่นใจกับทีมบริหารเรานะครับว่าเราเองเนี่ยจริงๆแล้วมีโดนถามมาเยอะมากเฮ้ยบริษัทคุณ cash เยอะเนี่ยคุณจะดองเอาไว้ทำอะไร เราคิดกันทุกวันนะ
ค่ะ
ฮะแต่ว่าโดยเฉพาะช่วงที่เป็นช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะ ผมมองว่ามันก็เป็นสองมุมนะฮะคือเราถ้าเราระวังแล้วก็ เรามีmovement ที่ดีเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะขยายในเรื่องของrevenue ของเราได้ นะครับแต่ถ้าเราลงผิดเนี่ยนะฮะไปลงผิดจุดเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่เราก็ใช้ความระมัดระวังสูงแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราจะลงทุนขยายกิจการเราแน่นอนนะครับเพื่อที่จะ
อืม อ่ะ
สร้างผลตอบแทนให้กับทุกท่านนะครับนะฮะขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ